แท้ไหมพ่อ
สวัสดีครับแฟนๆสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ
นี่มันจะเป็นเอฟซีของแท้เพราะฉะนั้นพระพิรุณเจ้า
ทางช่องเกาะติด สาวน้อยเพชรบ้านแพงลำเพลิน Official ครับโอ้
บ่ต้องมา บ้านหน้าแก้วบ้าน
ผู้ใดล่ะเนี่ยว่าด้วย
บ้านบ้านหน้าแก้วบ่นิมนต์พระพิรุณ
บรรยากาศด้านหน้าครับ
แม่นบ่
แน่นะ
ตอนนี้มาซื้อลูกชิ้นในบอสโจครับ
พระพิรุณนี่เราอยู่วัดไหน ซื้อยังไงบักละ
หิวหนักมานะ
ยาวพอเลยครับ มึงยังจะยาวอีกเหรอ
บักห่ามึงเอ้ยฝนตกหน่อยๆมันถือกินฝนก็ออกปานอื่นเอาโลด
มันบ่แมน
คนเด้นี่แม่
เป็นคนที่อารมณ์ดีมาก ไม่รู้ว่าเขาเสียใจหรือเขาดีใจเขาจะยิ้มอยู่ตลอดเวลา
เออ
มึงอย่าไปเดินป้วนเปี้ยนอยู่แถวชักโครกนะมึง
ไม้เท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นไร
กูเคลียร์ใส่น้ำล่างตึ้ง
บอกไปคักไปเนี่ยอ่ะอุ้งอิงมาลูกมาแต่ด้วยเวลาที่จำกัดอุ้งอิงใส่จักสีเพ่งก่อนได้ไหมนี่
ไม่บอก ครับ
โอ้นี่ครับ
เอาวันนี้เรา
ขอเสียงเอฟ ซี หน่อยพี่น้องเอ้ยสุดท้ายปลายสายแล้ว วันนี้เป็นวันพิเศษด้วย
วันนี้เรามีไลฟ์สด
อ่า
ทั่วโลก
แม่น
อะไรนะครับ
ผู้ใดมาแล้วบอกเพื่อน
ลาบดีกว่า
เอาผมไปสักวันเนี่ยจ้า
อันนี้เป็น อันไหนเนื้ออันไหน
แต่ว่ามีแต่แต่ละรับเชิญโดยเฉพาะอีเวอร์นี่มาแต่แต่
ขอบคุณ วันนี้ขอบคุณทางเจ้าภาพด้วยนะครับ
ครับ
สิ่งที่ลืมไม่ได้วันนี้ขอบคุณพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อเจ้าว่านะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ขอบคุณคณะครูอาจารย์วันนี้มีแต่ผู้งาม
ใช่
บ่ได้ตั้งใจตัวค่ะ
หน้าตาดี
อันที่ล้อมสังกะสีนี่บ่ได้เก็บเงินเลยพี่น้องเด้อเพิ่นจะล้อมไว้เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อย
นะครับหมายความแต่ว่าเก้าอี้
เท่าไหร่แล้วเนี่ย
เก้าอี้
อันนี้เป็นการกุศล
เป็นการกุศล
ห้าสิบ โอ้พี่น้องครับ
เฉพาะเก้าอี้นี่จะเป็นการกุศลส่วนรายได้ของเก้าอี้ทั้งหมดนี้จะเป็นค่าอาหารกลางวันของเด็ก
หรือใครจะเสียสละเราไปขึ้นนั่งข้างบนที่ว่างๆที่เอ่อเตรียมไว้ให้ที่จริงมือเศร้านี่แหงมาเลย
ไม้ละสิบหมดเลยใช่ไหมครับ
แม่
ฝนตกมาวังเที่ยงนะครับวังเที่ยงบาย
เตียงบาย
อ่ะในช่วงโอกาสนี้อุ๋งอิงอีกวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วลูก
เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
วันที่ยี่สิบยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบเอ่อนับอีกสิบสี่วันอุ๋งอิงก็กินได้แล้ว
เอานี่หนึ่งนี่หนึ่ง เป็นแปดแล้วเอ้ยเป็นเก้า
กินนี่แล้วเครื่องดื่มโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์แอลคาร์นิทีนวิตามินดีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาทนะครับมาวันนี้
เอานี่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเอา ราคาเท่ากันไหมครับ
เราแจก
ฟรี
เราไม่
ขาย
เอานี่ดีกว่า
แจกฟรี
อ่ะ ไม่มีเนื้อเนาะ
เราไม่
ขายเออเอาดีๆขายไม่ขาย
โอเค
ขายไม่ขายเครื่องดื่มโสมโอทีนะครับนำมาฝากให้กับพี่กับน้องกับตรงพูดงานของเราขอความกรุณาตรงที่ยืนสองหอพี่อสองหอพี่อสองหอเดี๋ยวขึ้นหลังหาผู้สาวจังหวัดเนี่ย
โอ้นี่ครับ คนหลายครับเป็นแฟนคนเยอะมากครับ
นั่นนั่นเดี๋ยวก็นี่แหละเจ้ายืนตกผมอยู่นั่นแหละเราแจกฟรีนะครับขออนุญาตตั้งแถวสักสามแถวเชิญพี่สองหอไปรับก่อนเลยนะครับอยู่ใกล้อยู่ใกล้
อ่า เจ้าหน้าที่สหก็รับได้ตั้งแถวสามแถวตั้งแถวให้เป็นสามแถว
เออ อ่ะ เออ
แล้วให้เป็นสาวน้อย ด้วยนะครับตั้งแถว
เนี่ยไอ้ยังก็ต้องตั้งแถวเป็นสาวน้อย
เอาวงละวงสาวน้อยว่าระเบียบไม่ได้
โอ้ยระเบียบที่ไหนมันคนละอย่างกันว่าเออ กีฬากีฬามันเอาเงินจากบาทนะลูก
อ่ะ มาอาจารย์ อุ๋งอิงขอเช็คซาวสองเพลงแล้วอาจารย์จะไปรำถวายเออ จะมีรำถวายด้วยวันนี้
จะไม่ได้รำถวาย
เออวันนี้เราจะมีรำถวายบังคมถวาย
ถวาย วันนี้แก้บนให้กับท่านเจ้าภาพเพิ่น
เอาแก่กระทั่งเครื่อง
นะครับ นะ
ถ้าหลังแก่แล้วโอ้ยคนละบนนี่เลย เอาบนไว้ที่เนี่ย
โอ้ลานวัดแตกแล้วครับ
เมื่อนี้ได้ยินข่าวว่าท่านเจ้าภาพเป็นโชคดีเลย
ลานวัดแตก
นะครับและเป็นงานบวชที่ติดต่อมาด่วนๆเลย
เข้าแทบไม่ได้แล้วครับ
นะครับ โอ้นี่นักแจกดิ
ไม่ได้แจก
อ๋อ
ใส่ วันละร้อยหนึ่งคน
นี้เซตนี้อยู่ที่นี่ราคาที่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับเซตนี้หาไหนไม่ได้อีกแล้ว
หน้าต่ำเอ้ยประเทศมันสบู่
สวัสดีครับพี่
มาคือแท้ คืออย่าง ตีนว่าท่านใดตีนว่าท่านใดหอดขากับว่าท่านใดหอดมึงอ่ะ
ปัญหาคือที่นั่งเนี่ย
ฮู้อยู่ ว่าบ่ถูกต้องกับสิ่งที่น้องเฮ็ดไป ก็ฮู้ดีว่าต้องมีคนเสียใจกับเรื่องราวเหตุการณ์เทื่อนี้ ยอมรับว่าน้องมันแล้วแต่เหตุผลบ่แม่นบ่มี ย้อนฮู้ว่าเบิดชาตินี้ย้านบ่มีสิทธิ์ฮักกับอ้าย
โอ้
ทั้งที่
พี่น้องครับ
มีเขาข้างกายแต่หัวใจยังสิบืนไปต่อ บ่แม่นบ่ฮู้จักพอ แต่น้องนี้ มันหักอ้ายไปแล้
ตอนนี้ช่วง check sound นะครับ อีหล่าน้องหญิงครับ check sound อยู่ครับ
ว ยอมรับว่าน้องบ่ดีแต่ฮักที่มีเต็มใจให้เด้อขอบาปเพื่อได้หา เธอขอโทษเด้อที่น้องมันสัวมีคนรักนอนเคียงข้างแต่ก็ยังสิเห็นแก่ตัวน้องบ่ได้ตั้งใจตัวแต่น้องกลัวบ่ได้ ฮักอาย
เรื่องราวชีวิตของเด็กสาว เรื่องราวของความรัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังกินเนื้อว่าท่านได้แข็งว่าท่านได้ถึงอยู่นั่นน่ะ โอ้เสยตุยอยู่เว้ย
ทั้งที่มีเขาข้างกายแต่หัวใจยังสิบืนไป ต่อ บ่แม่นบ่ฮู้จักพอแต่น้องนี้ มันหักอายไปแล้ว ยอมรับว่าน้องบ่ดีแต่ฮักที่มีเต็มใจให้เด้อขอบาปเพื่อได้หาเธอขอโทษเด้อที่น้องมันสัวมีคนร่วมนอนเคียงข้างแต่ก็ยังสิเห็นแก่ตัวน้องบ่ได้ตั้งใจตัวแต่น้องกลัวบ่ได้ หากอาย น้องบ่ได้ตั้งใจตัวแต่น้องกลัว บ่ได้ หักอาย
โอ้ยปวดซ้อนหางเคียง
เอ้พี่น้องครับ อ่า
หางเคียงจะได้จะมายองย่อเต้นเหมือนนี่เอา ก็ยังมาหางเคียง
คิดฮอดจางภูลังกาค่ะเพลงสุดท้ายอาจารย์
กินทอดจากภูลังกา ฮอดจากโคละเอามือดิเซียวบ่มาติ เซียวแหลมเลย
ล่างหูอยู่
เอ้โอ้ลางหูลางหูออกไป
ไผว่าอายหนูเพิ่นกินบ่ได้โซ
เอา เอาเดี๋ยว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 ทำอายุสิกี่ปี อายุได้จักปีแล้วถามเลย
อย่าลืมนะครับพี่น้องครับวันที่ ยี่สิบเก้า นี้ปิดฤดูกาลสาวน้อยเพชรแพงครับ เขาคุมปิดได้เลยครับ ร้อยสี่สิบเก้าบาททักไปได้สาวน้อยเพชรแพงแฟนเพจครับเงินไขเดิมบอช่อเดิมครับเรื่องเงี้ยบางๆครับผมฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ